สวัสดีครับ ถ้าสายมอเตอร์ไซค์เวฟแก๊งเวฟ125เนี่ยก็ต้องส่งนะเวฟตรอ ก็คือเดี๋ยวเรามาคลิปนี้เรามาดูว่าเวฟ125ครับทรงเขาเรียกที่เขาเรียกกันว่าตรอมันคืออะไรกันนะเดี๋ยวมาดู option กันว่า อันนี้เป็น รถไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะแค่เด็กมัธยมต้นนะเนี่ยมันเข้ามาสู่ถึงวัยอายุ30 35 40เขายังมีกันเลยนะครับผมเองเดี๋ยวผมก็ต้องมีเหมือนกันครับตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวมีกันนะเดี๋ยวมารับชมกับกันกับเจ้าของรถกันครับ นี่ครับเจ้าของรถมาแล้ว
วันนี้มาดู125นะครับ ไฟเลี้ยวบังลมหัวฉีดไม้ฟ้า สภาพก็ตรอที่เขานิยมกัน
ที่เรียกกันว่าตรอนะอ่ะเริ่มจากตัวรถก่อนสภาพราคา
ตัวรถก็สภาพได้มาเดิมๆราคาประมาณ 28,000 29,000
สองก็รวมจบที่30,000น้ำมันไม่เอาด้วย
ประมาณนั้น
30,000 บาทอ่ะบวกที่เลขล้อก่อนทุน30,000 บาทครับเดี๋ยวมาดูครับทรงตรอ ทรงตรอเท่ๆครับนี่ เริ่มจากที่ข้างหน้าเลย เริ่มจากที่ ชุดนี้
ชุดนี้ก็
ไอ้ชุดนี้ปั๊มอะไรเนี่ยชุดนี้
ปั๊ม 110เบิกใหม่แท้
เท่าไหร่
800
บวก800นะครับ30,000บวก800 ไปต่อไปอันนี้ อันเนี้ย
อันนี้อุดไปแฮนด์สแตนเลสก็คู่ประมาณ300
บวก300ครับ ตุกไปแทน300นะฮะ อันนี้ ตะกร้าเบิกใหม่ ตะกร้าเบิกใหม่
ตะกร้าติดรถมา
อ๋ออันนี้ของแถมติดรถนะครับ จุดแฮนด์เสร็จแล้วอันนี้ถั่วไม่เกี่ยว มาเริ่มที่ช่วงหน้าครับ มีอะไรบ้างมีปั๊มก่อนนะฮะ
ปั๊มก็เป็นปั๊มงานแท้แต่ไม่ใช่งานเทพนะแต่เป็นงานแท้สวิต
งาน
งานไทย
แท้สวิตงานไทยเท่าไหร่ครับเนี่ยชุดนี้
ก็ชุดนี้ตัวปั๊มก็ 2,000 คาลิปเปอร์น็อตเลสด้วยก็ประมาณ 2,300
ชุดนี้บวก2,300
แล้วก็สายถักสวิตเส้นละ300
ก็2,600นะครับบวก2,600บวก2,600ต่อมาชุดจาน
แล้วก็ จานสวิตชุดนี้พร้อมคาลิปเปอร์ 1,050 บาท
เบรกหน้าครับหรือจานดิสหน้าครับ1,000 บาทนะครับ อันนี้
อันนี้ก็แกนล้อ
ชุดแกนล้อนะครับ
หน้าหลังคู่ละ800
หน้าหลังแกนล้อ800นะครับหน้าหลัง ต่อมาไหนอีกโค้งไหนอีกอันนี้
อันนี้ก็สายคันเร่งระฆังทองเบิกใหม่แล้วก็ข้อ
สายคันเร่งอ่ะ
ประกับต่อประกับสแตนเลสแท้ของนคม
เท่าไหร่ชุดนี้
ชุดนี้ก็ประมาณ500
ชุดสายคันเร่งครับของแล้วก็ชุดน็อตของนคมนะฮะอันนี้ชุดน็อตแค่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยใช่แค่ตรงนี้
อันนี้
ยาวลงมา
500บวก500ครับ ต่อมา แล้ว นี่อ่ะน็อต
น็อตเลสทั้งคันก็รวมๆก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
เหล็กทั้งคันก็คือรวมทั้งน็อตแข้งด้วยนะ
รวมหมดเลยเนี่ยน็อตท่อ
น็อตพวกโฮเลมอย่างเงี้ยฮะนี่ครับตอนนี้นะ ชุดนี้
ใต้บูทใต้พักทงพักเท้าอะไรพวกนี้
อ๋อใต้ ประเท้าด้วยนะครับ เราเอาไว้ให้ใครดูอ่ะ
แล้วก็เนี่ยแกนพวกขาตั้งวงเดือนเนี่ยเลสหมดพี่สปริง
หรือ อ๋อพวกนี้นะครับเอาไว้ให้ใครดูข้างล่างเนี่ย
ก็ทำไว้ไงเอาให้มันดูสุด
ให้ดูสุดก็คือชุด น็อตเลสของอันนี้ของนคมไหม
เป็นงานกึ่งมือ
เป็นงานคือมือ พูดง่ายว่าชุดเนี้ย
ของ
ก็คือชุดน็อตเนี่ยอีก10,000
10,000
บวก10,000ครับ เท่าไหร่แล้วเปิดไป40,000 กว่าบาทนะต่อมาตรงไหนอีก
ก็
อ๋ออันนี้น็อตรวมแล้วเนาะ
น็อตรวมแล้วแล้วก็พอมาท่อ
ท่อครับท่ออันนี้คือ เดินคอใหม่เดินคอด้วยผ่าด้วยไหม
3,500ไทเทเนียม
ผ่าไทเทเนียมท่อของร้านอะไร
ช่างอาร์ตท่อซิ่ง
ช่างอาร์ตท่อซิ่งนะ
ของ10
ช่างอาร์ตท่อซิ่งคลอง10นะฮะอันนี้อีกเท่าไหร่
3,500
3,500นะครับขาเบรกนี่
ขาเบรกเบิกใหม่320
ขาเบรก 320นะครับแท้ศูนย์
แท้ศูนย์
การสตาร์ท
ขาสตาร์ทเบิกใหม่ ประมาณ150
คันสตาร์ท150 บาทนะครับ
แล้วก็มีพักเท้าเบิกมาใหม่ 200
พักเท้าเบิกใหม่ด้วย200อันนี้ครับ ส่งตลอไหนอีกมาไหนอีกมาโช้คหลัง
แล้วก็มา
ไหน
ทำสี
ทำสีแข้งเครื่อง
แข้งชกหน้า สวิงอาร์มพักเท้า
ทำสี อ๋อนี่คือทำสีนี่
ดุม
โช้คหน้านะครับแล้วก็สวิงอาร์ม
แล้วก็บังโซ่
แล้วก็ ที่พักเท้าแล้วพวกดุม
แล้วก็กันตกด้วย
ชุดดุม อันตกด้วยเท่าไหร่หมดเท่าไหร่
ชุดทำสีก็3,500
ที่ต้องสีอีก3,500นะครับ3,500ก็อันไหนอีกชุดนี้
ชุดนี้ก็โช้คแกสซี่แท้แต่ตัวรองท็อป
ชุด โชแกสซี่นะ
5,000 บาท
ตัวรองท็อป 5,000 บาทนะครับบวกอีก5,000 บาท ตรงไหนอีกชุดตรงไหนก็
แล้วก็มีชุดพวกชุดคันมือลิง
ชุดไหน อ๋อชุดมือลิงเบรกนะครับนี่
ดึงสายเบรกแล้วก็ยึดคานดำจะเป็นของเลดงานหนุ่ยเลสซิ่ง
ของงานหนุ่ยซิ่งเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ประมาณ600
600บวก600ตรงไหนอีกทางนี้มีไหม
แล้วก็มีซี่ลวดสแตนเลสแท้
อ๋อที่ตัวนี้คือต้องใช้ตะลิดแท้คือเนื่องจากไม่ให้มันเกิดสนิม
ใช่ขี้เกียจแล้วเป็นคนไม่ค่อยอยากจะเช็ด
ก็จบอีกที่
หนึ่งก็คู่หนึ่งคู่กับ950หน้าหลัง ซี่ลวด
1,000 บาทก็คือล้อหน้าสารลบในนะฮะ ล้อหน้าสารลบใน บวกอีก 1,000 บาท แล้วชุดล้อชุดยางครับ
ชุดล้อยางก็ประมาณ3,000
ชุดล้อชุดยาง ล้อของ
ล้อจำยี่ห้อไม่ได้อ่านไม่ออก แต่เป็นล้อทรงเอ
ล้อทรง A นะครับยางมิชลิน
ล้อคู่ละ ประมาณ900 1,000
ยางมิชลินก็คือล้อกับยางเท่าไหร่
ล้อยางประมาณ3,000
ว่าบวกกับล้อยาง 3,000 นะครับ อันนี้ล้อนี่ก็ยังไม่สุดเนาะ
ยังไม่สุดมีสุดกว่านี้เยอะ
ยังไม่สุดเพราะผมเคยเห็นล้อสุดกว่านี้มาแล้ว แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
แล้วก็มีพวกคันเกียร์
แล้วก็
ขาตั้งคู่แล้วก็
คันเกียร์ในเบิกใหม่ของชุด
เบิกใหม่350
30ก็อะไรอ่ะ อันนี้คือชุดนี้ทั้งรถ อันนี้ยังไม่รวม
แล้วก็รวมค่าแรงด้วยอีกประมาณ2,000
ค่าแรงบิวอีก
ก็
2,000 ก็จบที่เท่าไหร่
จบที่ประมาณ65,000ครับสภาพนี้แต่ถ้าซื้อเลยก็จะถูกกว่านี้ซื้อเลยที่เขาทำขายแล้วแต่ก็ไม่ถูกใจเรา
อันนี้
สู้ปั้นเองไม่ได้
ปั้นเองอันนี้คือ ก็จบที่ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ 65,500นะครับ อันนี้ทรงตลอนะครับ ทรงที่วัยรุ่นฮิตเหมือนกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะทริปออกทริปที่ไหนครับ
ก็ว่าจะไปขี่รถเล่นที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก
วันที่
สระบุรี
เท่าไหร่ครับ
วันที่30 ธันวา
30 นี้30 ธันวานี้แค่ไม่กี่วันเองก็
ก็ใกล้
ใครสนใจก็แชร์คลิปไปก็นัดรวมพลกันที่ใครเป็น แม่ทีมเขาเนี่ย
เพื่อนที่โรงงานอยู่แถวแก่งคอย
เพื่อนที่โรงงานอยู่ที่แถวแก่งคอยถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวคอมเมนต์นัดรวมตัวก็ได้ใช่ไหมครับ ไปห้ามเบิร์นห้ามอะไร
ก็ขี่ไปปกติ
แล้ว ชุดที่จะใส่ขับครับไม่มีวันนี้
วันนี้ไม่มี
ไม่มีนะแล้วมีหมวกนะครับ
มีหมวกกันน็อก
หมวกเท่าไหร่
หมวกซื้อมา1,000 บาท 1,500
หมวก1,500นะครับเนี่ยชุดเวฟ125ทรงอตกนะครับก็โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขา มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตรามงกุฎชฎา อยู่กับ